จริงๆแล้วลายมือเราอะเปลี่ยนได้จากอะไรรู้ไหมหนึ่งเอางตรงนะสวดมนต์นั่งสมาธิเส้นลายมือเปลี่ยนอันนี้ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะเพราะว่าฟังครูบาอาจารย์มาแต่ครูเชื่อก็มาดูกันนะคะใครที่มีสิ่งที่ครูบอกอ่ะงายมือขวาตัวเองขึ้นมานะคะงายมือขวาตัวเองขึ้นมาทุกคนงายมือขวานะนี่นี่น,นี่ให้เป็นฝ่ามือทุกคนฟังให้ดีนะคะ เอามือติดกันแบบนี้อ่าติดกันแบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะปุ๊บนะคะคุณจะเห็นนะคะว่ามันจะมีล่องระหว่างนิ้วอ่าอันนี้ครูอ้านิ้วนะคะมันก็เลยเพื่อให้ทุกคนได้เห็นชัดทุกคนดูนะคะเห็นไหมเราจะมีล่องตรงนี้เขาเรียกว่าล่องถ้ามือใครทุกคนฟังให้ดีนะลองเอาชิดๆกันแล้ววางในที่เรียบเอาสมุดหรืออะไรก็ได้ค่ะมาวางแล้วคุณก็วางท่าไปแบบนี้แบบนี้ค่ะนะคะแบบนี้ แล้วคุณก็ดูเลยค่ะว่าคุณมีรูไหมเออนะคะอีจันไม่ต้องพูดถึงนะแต่ไปใส่แหวน <c oughs> ทุกคนคะถ้าคุณเห็นรูรีบใส่แหวนอันนี้ตามตำราโอ้โหครูไปดูหลายตำรามากเรื่องจริงค่ะถ้านิ้วใครที่พอชิดกันแล้ววางแบบนี้ค่ะอดุลมือน,นี้นะคะใส่แหวนเยอะหน่อยเดี๋ยวเราหันแหวนดีๆกันนะจะโชว์แหละ ดูออกแหละนะคะเนี่ยอย่างเงี้นะคะนี่ทุกคนเห็นไหมอุ้ยถ้าเกิดเพชรไปกระแทกตาใครต้องขออภัยนะคะเพชรปลอมนะคะอ่ะดูนะคะพอใส่ไปแล้วทุกคนครัวเป็นคนที่ข้อกระดูกใหญ่มือเหี่ยวมีร่องเยอะต้องใส่แหวนอัดอัดอัดอักเลยนะคะแล้วเป็นไงแล้วใส่แหวนมาหลายปีแล้วนะคะใส่แหวนมาโอ้เกินห้าปีหกปีแล้วนะใส่แบบเนี้ย ใครเห็นครูจะต้องเห็นครูแบบประมาณแบบนี้ค่ะนะคะแหวนเงินก็ได้แหวนทองแหวนปลอมแหวนจริงใส่ไปโลดใส่เพื่อปิดรูเขาบอกว่าใส่แบบนี้ติดกันสามเดือนก็ใส่ไปเหอดหลายๆเดือนนั่นแหละแต่เขาบอกว่าใส่เกินสามเดือนเส้นเปลี่ยนเส้นเปลี่ยนค่ะนะคะมันจะปรับเส้นหน้ามือนะคะจะปรับเส้นหน้ามือให้เราทุกคนเปลี่ยนจริงพิสูจน์มาแล้ว อะดูมือขวาต่อนะเพราะฉะนั้นแนะนํานะคะใครที่เออวะคอยสังเกตตัวเองนะอะไรไม่ควรจ่ายก็จ่ายอะไรไม่ควรซื้อก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยรีบเลยนะคะรีบเลยนะนะคะนิ้วไหนเป็นรูที่ประกบกันแล้วแล้วเห็นรูใส่แหวนแต่สําหรับครูครูใส่สามต่อให้มีรูไม่มีรูก็ใส่สามเพราะทุกคนปิดทุกปัญหาปิดเลยไม่ให้ปัญหาเข้ามาหาเรา การเงินการงานความรักสุขภาพปิดไม่ให้อะไรไม่ดีเข้ามาครูก็เลยใส่สามิ้วแล้วมือสายมือขวาหรือใครถนัดมือซ้ายไม่เป็นไรค่ะเพราะจริงๆแล้วทุกคนโดยปกติเวลาดูนะคะเขาก็จะดูมือไหนก็ได้มั้งเออนะคะไม่รู้อ่ะครูก็ดูมันสองมืออ่ะเออได้หมดแหละนะคะอ่ะสมมุติมือขวาแล้วกันนะคะมือขวา ถ้าเกิดว่าเรามีร่องให้เราใส่แหวนเพื่อปิดไม่ให้ปัญหาเข้ามาหาเรานะคะใส่แหวนค่ะเดี๋ยวใส่แหวนก่อนนะอ่าแหวนเพชรปึ๊บดิฉันก็ชอบวงเบลอเบลอนะคะปึ๊บอ่าใส่แหวนค่ะแหวนก็เบี้ยวนะคะเคล็ดลับค่ะไม่ให้ปัญหาถาโถมไม่ให้คุณใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอยู่ที่ติดคุณด้วยนะอยู่ที่ความเชื่อด้วยนะ ให้ใส่ค่ะใส่แหวนทุกคนแหวนไม่จะเป็นต้องเป็นแหวนเพชรไม่จะเป็นต้องเป็นแหวนทองเป็นแหวนอะไรก็ได้นะคะอะไรก็ได้ใส่เข้าไปเลยนะคะแหวนหินที่เป็นหินแหวนหยกอะไรได้หมดนะน,นี่ใส่แล้วนะใส่แล้วนะหลังจากนี้เงินไม่รั่วแล้วนะเงินไม่รั่วสุขภาพจะดีขึ้นเรื่อยๆนะสุขภาพจะดีขึ้นเรื่อยๆ